แซ่บบ่
สบาย
สบายดี FC เมิดทุกคน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยอยู่กับนี่ ไอ้เฟล และต่อมาก็คือบ่าวนัดเนาะทุกคน มื้อนี้พาไอ้เฟลกับไอ้นัดมากินต้มเอียนหรือว่าก้อยเอียนเนาะทุกคน คันภาษาลื้อจะฮ้องว่าก้อยเอียน กับมื้อนี้กินหัวไก่ นี่หัวไก่
หัวไก่ควายช่วยเลย
ของโปรดไอ้เฟลเลยนี่นะ กินกับอันแจ่วถั่วเน่าเนาะทุกคน นี่แจ่วถั่วเน่า งาม อร่อยบ่
อร่อย
อร่อย เอา บ่เว้ายาวเนาะทุกคน มาลุยกับบ่าวเตย บ่าวนัด แล้วก็บ่าวเฟลเนาะ กินก้อยเอียน ครั้งแรกของบ่าวนัดทุกคน <laughs> นี่ บ่าวเตยซดน้ำมันก็ สุดยอด เข้า ล่ำๆ ไว้ แซ่บแม่นบ่
น้ำมันนี่แซ่บเนาะ
<laughs> ตอนก็แซ่บเนี่ย ไอ้เตยเบิ่งเนี่ย บ่ต้องกินไส้มัน เฮ็ดมันนี่ออก นี่ เอาหลุด หูดกิน หูดกิน
มันก็ไม่ได้ มันการใหญ่
บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ หูดมันเนี่ย ไม่ได้เนี่ย
นี่ทุกคน ว้า
นี่ซดน้ำครับ
เออ เอาออกก่อน ไส้มันออก เออ กินหูดทางหลังมันก็หูดละ กินแซ่บ
นี่ นี่ดู
ได้ เออ อันไส้หยังอันนี้เอาออก เออ สุดยอดเลย แต่ว่าคนมักอันนี้สุด ของแซ่บสุดก็ไส้มันน่ะ
แต่ว่าเฮาบ่มัก
ไส้มันจะขมหน่อยนึง เนี่ยนะเถอะ เนี่ย
ก็ดูมาก็กินได้นะ
ยำกรุบกรุบไปบ่เป็นหาง แซ่บ
เนี่ยคน กรอบ
เนี่ยนะ อันนั้นมือเฮ็ดไม่เนี่ยก็มันก็หักออกมาแล้วนะในซีนเนี่ย เฮ้ยมันเนี่ยก็เป็นซีนมาแล้วเนี่ยกินได้หมดฮะ อ่ะ กลางมันยำเลยนะทุกคนกรุบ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 อ่ะ ไอ้หัวไก่เนี่ยแซ่บเปล่า อร่อยจริงๆว่ะ
กินหัวไก่หนักก็เหมือนไก่
เพื่อจะลอกเอาวันออกก่อนเอา
เอามันก็ดูเนี่ย
รู้ไหมนะ จูมันมันยัง
จูมันเพื่อจูมัน
มาจู เพชรจูบะ
อ่ะชอบ นั่ง
ครับ
แซ่บว่ะ อืม อืม
โอ้ทุกคน เป็นสีมันเลยนะ
ผีนี่
บ่แม่นเป็นเลือด ของแซ่บ เนี่ยไอ้เตยคุณเหอะ
เนี่ยนี่นะก็คือ
เออมันสับ มันตับ
มันแซ่บแต่ว่ามันมีบีหน่อยนึงแล้วก็ไอ้เฟลอันนั้นบ่มักขมนิดนึงแล้วก็มันหันซื่อๆแท้จริงมันบ่ขมหลายดอกพอดีแซ่บ
นัวๆทุกคนนัวๆ
กรุบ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 มันไว้กระดูกมัน
คนเราสมราชนี่ จะบ่เห็น
เนื้อเขา
ราชสุ
รักจะสม
อันนั้นบอกเคยอยากคือมันไม่ได้
มักหัวไก่ใช่ป่ะ อ่ะชอบ อ๋อ
บ่สปอนเซอร์ลอกออกก่อน
<laughs> มื้อซืนกินนั่นตำส้มบ่าวไอเฟลมาบ่ทัน เฮ้อมาแล้วกลับไปก่อน บ่ได้กินซ้ำเพิ่นเสียดาย
แซ่บได้ตำส้ม
ตำส้มกับอันปิ้งปลาดุกสุดยอด เพิ่นบ่ได้กินน่ะ มื้อนี้เลยพามาเนี่ย เอา อาซบนี่ นี่
เบิ่งหน้ามันทุกคน
นี่เนาะทุกคนนี่มันจะเป็นบีนี่นะ บีมันขมอยู่นะนี่นะ คัน โอ้ เอาตัวเทิงนี่บ่ขมแล้วได้ โอ้ โอเค
ขมมากอ่ะ
เดี๋ยวทำมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ขมอ่ะ
ขมน้อยเนาะ ขมเป็นยา ปานพยม
อันนี้เนี่ย อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ อันนี้
เลือดมัน แซ่บ
มันขม
ดูมันก็กรุบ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  อันนี้จะเป็นแจ่วถั่วทุกคน กับหัวไก่ไอ้เฟี้ยวเนี่ย <laughs> หัวไก่ มันจะเป็นขนมโอเนาะ เขาเจ้าฮ้องว่าหัวไก่
แซ่บ
แซ่บ กินข้าวอยู่แคมป์หนองเนาะ ฝนฟ้าลม มื้อนี้ฟ้าแดดเนาะ
บรรยากาศ
บรรยากาศดีดี ลมพัดเย็นว่ะทุกคน นี่ตัวเอียนเฮายังหลาย มื้อหน้าไอ้เตยเอาตัวใหญ่ๆ ตัว 5 ขีด ตัวโลหนึ่ง มาต้มอันนั้นกินคักขนาด
มี
แต่ว่าอันนี้มันตัวน้อย
นี่ อันนี้มันตัวน้อยหน่อยนะ เอา อาซบบาเฟล ครั้งแรกของเรา มันจะออกขมหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเฮาต้ม เฮาบ่ได้คั่วใส่หยังออกนะ เฮาต้มเป็นตัวเลยทุกคน อย่าลืมเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อว่าเป็นกำลังใจช่องบ่าวเตย แล้วก็เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ
อันนี้จะบินมัน
ของแท้
อร่อยมาก
โอ้ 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 บ่าวเฟล เอาบ่ ใส่บีหน่อยนึง ขมๆ อำลำ
บอกขมๆ อยู่บ่เอาอะ
ขมๆ บ่
เอาแต่หวานๆ
เอาแต่หวานๆ ปลาแซ่บกับปลาไหลเนี่ยเนาะ ปลาไหลหรือว่าตัวเอียนเนี่ยนะ ปลาแซ่บที่สุด ปลาแซ่บปลาไหล ปลาหยังปลาแซ่บนะ <laughs> ปลาไหล ปลาเอียน ไปเลย เตยเอา
ไป
เตยเอาอันบ่ขมเหอะ
ช่วยมันกินได้เหรอเตย
โอ้ แล้วใส่ส้มไปเตยนะ อันนี้ใส่ส้มบ่าวเตยเลย มานี่เลย นี่บ่าวเตยนะ จ้ำแจ่วซีฟู้ด ไอ้มันนะ ขมอำลำ แซ่บ
งาม
บ่าวเฟล
กินข้าวกับหยังแซ่บ
นี่
กินข้าวกับหยังแซ่บ
ขมสุด
ขม
มันเหมือนเต้าหัว
<laughs> ถึกบีมาแล้ว
กินข้าวกับหยังแซ่บสุด กินข้าวกับแฟนว่าซะ
กินข้าวกับแฟนแซ่บสุด บ่จะกินข้าวกับแฟน
กินข้าวกับแซ่บ
กินข้าวกับผัว แฟนตั้งแต่ผัวไว้ ผัวเป็นคนหอนว่า
นี่ ซบนี่ นี่ นี่ อันรีบๆ หั่นนะ เออ โอ้
กรอบๆ
กรอบๆ <laughs> เอา FC ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตย บ่าวเฟล บ่าวนัด ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ไอ้เฟล บ๊ายบาย อันนั้นแหละ บ๊าย